ว่าไงครับลุง
เล่าให้ฟังหน่อยเดเล่าให้ฟังหน่อยเด
เรื่องที่ตีกันเหรอครับ
เออ
อืมมันเกิดจากเออคนชื่อสมรวยอะครับ
เออ
แล้วกับลูกเขาลูกเขาอะชื่อลูกชุบ
อืม
แล้วเขามีปัญหากับผู้หญิง น่าจะชื่อเบลล่าครับหัวฟ้าน่าจะเป็นคนของเซิร์กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
อืม อืม อืม
เหมือนตอนนั้นน่ะผู้หญิงสองคนเนี้ยเขามีน่าจะมี story กันน่ะน่าจะแบบตีกันน่ะแล้วตอนนั้นเขาแทงกัน
อ่าอ่า
เหมือนซื้อสู้กันหนึ่งหนึ่งแล้วทีเนี้ยเบลล่าเขาชนะเขาชนะสองรอบแล้ว
อ่า อืม
รอบที่สามเนี่ยฝั่งลูกชุบอะเป็นฝั่งชนะ
อืม
แล้วลูกชุบเขากดปล้น
อืม
แล้วทีเนี้ยเซิร์ชก็มาแบบว่าเหมือนเท่าที่เขาเล่าฟังนะเขามาพูดยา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 แล้วก็แทงเลยครับ
อ่าฮะอ่า
แทงลูกของคนในแก๊งแก๊งผมนี่แหละ
อ่า
แล้วทีเนี้ยคนของผมคนในแก๊งผมที่ชื่อสมรวยก็เอามาเชแดงอ่ะไปตีเซิร์ชครับสองที
อ่าอ่าอ่า
อ่ะนั่นแหละครับเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วเซิร์ชก็มาเล่าว่า คือของที่อยู่ในเบลในตัวเบลล่ามันเป็นของของเซิร์ช
อืม
เซิร์ชก็เลยแบบไม่อยากให้ปล้นอะไรประมาณนี้ครับ
อืม แล้วมึงจัดการกับคนนั้นยังไงอ่ะ
คนไหนครับคนไหน
คนที่ โดนอ่าโดน ไอ้นั่นอ่ะ ของไอ้เซิร์กอ่ะ
เออมันเป็นเรื่องของของประชาชนเขาอะครับผมเลยไม่ยุ่งครับให้เขาตีกันเองอะครับ
เอ้ยไม่มัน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 ยุ่งได้จริงๆอะเพราะว่ามันทำให้เรามาตีกันนะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเพราะว่าผมปล่อยให้เขาตีกันเองครับเรื่องลูกลูกของเพื่อนผมอะไอ้ลูกของลูกผมอะ
มีโทรศัพท์ปะขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลย
นี่ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมึงไปไล่แทงไอ้เซิร์กต่อใช่ปะ
ผมไปถามที่ไปหาเขาที่กลาดกลางครับว่าทำไมถึงต้องต้องแทงครับอะไรประมาณเนี้ย ว่าทำไมต้องแทงเออลูกของลูกผม เขาก็เล่าเรื่องว่าเออของในตัวของเบลล่าเป็นของของเขาที่เขาไปฟาร์มมาด้วยกันนะครับ
อ่าอ่า อืม
ใช่ประมาณนั้นแล้วทีนี้มันก็เลยแบบ เกิดเหตุการณ์นิดนึงผมก็แบบเออเดี๋ยวนี้ทำไม JK ถึงแบบผมว่าผมได้เองเลยผมเป็นคนพูดเองเลยว่าทำไมแบบตกต่ำขนาดแบบต้องไปฟังกับผู้หญิงแล้วหรอเพราะว่าสิ่งที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย JK แทบจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงไงครับ
แหม่ แหม่
ผมเป็นคนพูดเองผมยอมรับเลยผมเป็นคนด่าเองเลยอะ
อืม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 
ตรงนั้นครับ ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับลุงไม่ได้ยิน
ไม่ยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อเห็นขยับปากครับ
ก็ต้องล่าค่าหัวประชาชนนะเดี๋ยวต้องไปบอกทีซี
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆมัน ทำให้เราต้องตีกันด้วยครับ
ใช่ปะไปไปทีซีกันแล้วปะปะ
ยิงยิงยิงในรถลงมาให้หน่อย
เฮ้ยมึงว่างอยู่แล้วไม่ใช่หรอมึงมึงว่างอยู่แล้วแล้วก็ไปล่าข้างหัวมึงเอาอาวุธเออมึงเอาอาวุธหายหมดตัวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นอะ
ทั้งสองคนเลยใช่ไหมครับ
เออ
ได้ครับลุง
ไอ้เจไม่พูดอีกแล้ว
ไม่ไม่ไอเจพูดแล้วไอเจพูดแล้ว
ไอจูโฮเคนั้นกูรีไม่ได้นะกูรีไม่ได้ตำรวจมา
ทางออกกระลาด
เนี่ยเหรอ
กลาดไหนกลาดกลางเหรอ
ใช่ใช่
ลาตีคันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่อาแปดสีดำ
อาแปดดำ
วันละรถมาหนึ่ง
แปดดำไปทางไหน
ไปก็ตรงไหนวะเนี่ยทำไมกูแหลก
อย่าร้องอย่าร้องครับอย่าร้อง อย่าโอดครับอย่าโอด
นี่ตรงตรงไอ้จ๊อบจ๊อบอะจ๊อบ
กระลาดกลางหน้ากระลาดเหรอ
ใครจะเอาเคสป่ะมีใครจะเอาเคสป่ะ เอาไปรีเมคอ่ะมีใครจะเอาเคสป่ะ
เอาเอาเอามาดิมาดิมาดิ
เจอบ้านเจอบ้านเจอบ้าน
เจอบ้านโชค
หน้าบ้านหน้าบ้านพี่โชค
แก
ป่ะตรงจ๊อบแจ๊บอ่ะเพื่อนตีอยู่ตรงจ๊อบแจ๊บอ่ะ
ไอโยนไวจริงพวกเคส
แล้วไม่ต้องมา
อะไรพี่เคสพี่เรียบร้อยไปละเกือบเออ แต่ก็ไม่เออ
เคสผมก็เก็บเออ
อาทีเอง
ไอ้เหี้ยอุ้มแล้วโคตรเปียก
อะไรนะ
เรียกทีซีหน่อยเดี๋ยว เรียกเพลงนี้น่าโดนลิขสิทธิ์มากเลย
ครับ
อยากตั้งค่าหัวครับ
ตั้งค่าหัว
ประชาชน
เรื่องอะไรครับ
เอ่อ ทำให้ story ผมเอ่อทำให้ผมมีเรื่องกับไดมอนด์เฮดครับ
อ๋อคือ โอเคผมได้รับทราบเรื่องเมื่อวานของ JAK กับ Diamond Head ละ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือมีชื่อไหมครับต้องมีชื่อที่ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไดมอนด์เฮดมาบอกครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าทีซีน่าจะรู้แล้วมั้งทีซีน่าจะรู้อยู่แล้วปะผมไม่จำเป็นต้องพูดหรอก
รู้เรื่องที่เกิดขึ้นครับแต่ว่าไม่ชื่อของไม่รู้ชื่อเต็มครับ
ไม่ชื่อชื่อ
ต้องไล่ชื่อเต็มเต็มมา
แป๊บหนึ่งนะ ไอ้เป๊ปเป๊ปอยู่ปะ
อยู่ครับ
มาทีซีหน่อยดิ
ครับลุง
โดนตำรวจไล่คันหนึ่งนะตรงบ้านเสาร์อาทิตย์ใหม่
อ่าโอเคก็คือเรารู้ว่าประชาชนอ่ะมันเริ่มจากประชาชนก็คือญาติของทั้งสองฝ่ายมีเรื่องกันถูกไหมแล้วทำให้แก๊งมาตีกัน
ไม่ใช่ญาติผมครับไม่ใช่ญาติผม
อ่าโอเคไม่ใช่ญาติแต่มันตีกันเพราะประชาชนนั่นแหละเรื่องมันเริ่มจากประชาชนเท่าที่ได้ยินมาครับ ก็คือทางทางอ่าคุณลุงเขาจะล่าค่าหัวประชาชนสองคนนั้น
อ๋อ
อ่าก็เดี๋ยวรอคุณลุงเอาชื่อมาก่อน
ครับลุง
บอกชื่อไปดิไอไอเนี่ยประชาชนที่มีเรื่องอ่ะชื่อแล้วก็นามสกุลอ่ะล่าค่าหัว
ผมไม่รู้ครับไม่รู้ชื่อครับ
ไอ้นี่รู้ปะ
ผมรู้แต่ฝั่งผมครับ
เฮ้ยฝั่งมึงไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้นะอันนั้นกูไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
ไม่ถ้าถ้ามันจะได้บทลงโทษครับมันต้องได้ทั้งคู่ครับผม
เอ้ยไม่เกี่ยวดิ มันจะไปลงโทษของมึงได้ไงอ่ะไม่เกี่ยว
จริงๆเราสองคนไม่มันไม่จำเป็นต้องตีกันเลยครับลุง
นะก็ถูก
เรื่องเกิดเพราะว่าเป็นประชาชนผู้หญิงสองคนอ่ะ
ก็ถูก
มันเฮดมาด่าเราหนักอยู่ครับลุง
ใช่ครับผมผมบอกแล้วครับผมว่าผมด่าอะไรไป
เรื่องนั้นไว้ว่ากันไว้ว่ากันในไฟ
ใช่ครับ
หาคนรู้ชื่อมาดิไปไปหาคนรู้ชื่อมาดิ
นะครับ
ก็ผมล่าแค่คนเดียวนะครับ ของผมล่าแค่คนเดียว อีกอันนึงก็ไม่รู้ให้ให้ทางนั้นจัดการเอาเอง
ถ้าลุงลุงเปิดค่าหัวให้ผมจัดการให้ไหมล่ะครับ
เออมันก็จัดการไปเลยจัดการให้หน่อย เพราะกูไม่ยุ่งอยู่แล้วกูแค่เปิดไปให้พวกมึงล่าเฉยมายืนยันให้ทีซีเฉย
ฮัลโหลครับ เออเลสรวมบ้านให้พี่หน่อย รวมรวมรวมคนรวมบ้านให้พี่หน่อยด่วนเลย
อ่าอ่าอ่า อืม
ไม่ผมแค่เปิดล่าค่าหัวเฉยครับไม่ยุ่งครับผมไม่ยุ่งครับแค่เปิดล่าค่าหัวไว้เฉยให้เดี๋ยวมันเฮเขาล่ากันเอง <coughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย แค่เปิดล่าค่าหัวเฉยครับ
อืมอืมอืม
ลุงแต่ผมต้องแจ้งก่อนนะครับอย่างที่บอกคือผมเอารับเรื่องไปให้ยศใหญ่เขาตัดสินใจก่อนนะเรื่องประชาชนตั้งค่าหัวครับเพราะตัดสินใจไม่ได้แต่
แล้วยศใหญ่อยู่อยู่ไหมครับ
รับชื่อไปก่อน ยศใหญ่ตอนนี้คือแต่เฉยไม่อยู่ครับแดนนี่เขาตัดสินใจเรื่อง story ไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาเข้าไปคุยให้
ของั้นเข้าไปคุยก่อนเลยได้ไหมครับ
อ่าได้ได้
ก่อนที่ชื่อจะมา
ก่อนเลย
จะได้ไม่เสียเวลา
โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยว
อ่ะ อ่ะอ่ะ แต่ลุงครับผมต้องแจ้งให้ได้มัน ไปถ้าเท่าที่ได้แจ้งมาเมื่อวานเนี้ยคือประชาชนสองคนนั้นอ่ะเหมือนเขาแทงเหมือนนะเขาจะแทงเล่นหรือว่ามีปัญหากันอยู่แล้วสองคนแต่เนี้ยเหมือนทางแก๊งทั้งสองแก๊งอ่ะได้เข้าไปแทรกแซงของเรื่องของประชาชน โดยที่ว่ามันกฎกฎมีแล้วว่าแก๊งอ่ะไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้ ลุงลุงพอเข้าใจอันนี้ไหมครับ
อืมแต่ Diamond Head เขาเล่ามาอีกอย่างหนึ่งนะหรือว่า JAK ก็เล่ามาแบบว่าคือฝั่งนั้นมาแทงเซิร์กนะแทงเซิร์กด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ครับอ่าฝั่งนั้นอ่ะคือเท่าที่ดัมเบิลเฮดเล่าเท่าที่ JAK เล่าให้ฟังคือเซิร์ฟเขาบอกว่าของอ่ะมันเป็นเหมือนของเซิร์ฟที่อยู่ในตัวของประชาชนนะครับ
ไม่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 มีทางไม่มีทางที่จะเป็นของของเซิร์กได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วครับไม่เกี่ยวกันเลย
แต่แต่เจ้าตัวเป็นคนพูดเองครับเมื่อวานนี้เซิร์ฟอะครับ
อ่าผมมาเปลี่ยนใหม่นี่ผมหัวแก๊งครับ
อืม งั้นผมผมก็ต้องถ้าถ้างั้นคือถ้างั้นผมต้องเรียกประชาชนสองคนนั้นมามาด้วยครับถ้าได้ชื่อมาผมต้องเรียกมาสอบถามก่อนครับว่าที่สาเหตุที่ว่าแก๊งแก๊งสองแก๊งได้เข้าไปแทรกแซงน่ะคือมาสาเหตุจากอะไรผมถึงผมต้องต้องเรียกทั้งทั้งคู่มาด้วย
อันนี้ดูแลแก๊งหรือดูแลประชาชนเนี่ยทีซีเนี่ย
ลุงลุง อ่าดูดูดูแลแก๊งครับลุงแต่แต่มันกฎมันมีอยู่แล้วครับก็คือแก๊งไม่สามารถไปแทรกแซงกับประชาชนได้ ก็เลยจะบอกจะบอกตรงนี้ไว้ก่อนครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังมาเหมือนเหมือนทางแก๊งไปไปเหมือนแบบไปแทรกแซงประชาชนเองเท่าที่ฟังมาจากเมื่อวานนี้นะครับลุง คือต้องแจ้งให้ทราบอย่างนี้ก่อนครับ คือเราเราไม่ได้ปกป้องประชาชนครับลุงแต่แต่แต่ที่ว่าเรื่องเขาพูดมา
ไม่แต่เซิร์กแต่เซิร์กกับ Diamond Head มาบอกผมคือสายตาเดียวกันเลยนะบอกว่าประชาชนอ่ะเข้ามาแทงเซิร์กก่อน
อ่าได้ได้ครับลุงได้ได้ได้เดี๋ยว
ถ้าถ้าประชาชนทำให้แก๊งเสียหายครับอันนี้คือเราไม่ปกป้องอยู่แล้วครับ
เสียหายอยู่แล้วครับที่ทำเนี่ยทำให้ตีกันนี่ไงร้อยห้าสิบใบนี่ไง
ใช่ครับเราไม่ปกป้องครับ
กับ
กำลัง
ได้
เงินสามสิบ
เรียบเรียง
ได้ครับลุง
ล้านเนี่ย
เรื่องอยู่ครับ ได้ได้ครับได้
ครับ
อันนี้เสียหายปะ
ได้เดี๋ยว
คือคืออย่างที่บอกถ้าถ้าเรื่องถ้าทีซีทีซีรับตอนแรกอะครับอย่างคนละอย่างกับที่ลุงบอกนะว่าเขามาแทงอ่ะเพราะว่าที่ประชาชนก็แทงกันเอง
ครับครับลุง
แล้วอยู่ดีก็มีแก๊งไป แทงประชาชน แค่นั้นเลยครับที่ที่ได้รับเรื่องเมื่อวานนะ
อันเนี้ยแต่ว่าพวกผมมาเสียหายแล้วนะ ไม่เกี่ยวแล้วว่าใครจะแทงใครก่อนอ่ะแต่อันนี้ผมเสียหายกันเต็มๆเลยนะ
อ่า
อ่าผมผมเข้าใจครับลุงแต่ถ้า แต่ถ้าทางทางทางแก๊งอ่ะไม่ไปไม่เข้าไปแทรกแซงกับประชาชนก่อนอ่ะคือมันก็น่าน่าไม่เกิดเรื่องครับเท่าที่ฟังมาเมื่อวานนะ ผมผมไม่รู้ว่าทางแก๊งสองแก๊งอ่ะไปไปพูดกับลุงว่ายังไงแต่เมื่อวานเนี้ยที่ผมได้รับเรื่องอ่ะคือทางแก๊งอ่ะเข้าไปแทรกแซงก่อน
อ่าอ่าอ่าเข้าใจครับ
อ่าอันเนี้ยผมผมผมแจ้งให้ลุงทราบครับ
ไม่แต่ว่าผมบอกผมบอกไปแล้วอันเนี้ยผมบอกไปแล้วว่าผมไปฟังมาเรื่องจริงๆมาแล้วอ่ะไดมอนเฮดก็บอก
อ่าผม
เซิร์กก็บอก
ครับครับลุง
ว่าทางนั้นมามาแทงก่อนครับ
อ่าผมเข้าใจครับลุงแต่แต่เราก็แต่เราก็ต้องเรียกประชาชนมาสอบถามด้วยเหมือนกันครับลุง
ใช่แล้วก็แล้วก็ไอ้นี่ด้วยครับแล้วก็อะไรของไอ้เซิร์กอ่ะไปแทงไดมอนเฮดก่อนด้วยอันนี้ผมเป็นพยานได้เพราะว่าแก๊งผมพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
อ่าครับครับ ว่าว่าเซิร์ชแท็กนั้นมันเฮดก่อนถูกไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับเออไอ้นั่นน่ะผู้หญิงของเซิร์กอะแทงไดมอนเฮดก่อน
อ่า ได้ได้
เซิร์กมาบอกผมเหมือนกันครับ
ครับครับลุง
ไม่เชื่อลองถาม JAK ได้เลย
ได้นะครับลุงได้ครับ
แล้วรู้สึกว่าผู้หญิงของเซิร์กอ่ะมั้งไม่รู้ก็มีเรื่องกับ JAK ด้วยนะ ก็มาแทงมาแทงคนในแก๊งผมด้วย
มาแทงคนในแก๊งใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่
ได้ได้ครับแต่แต่อันเนี้ยเราก็เหมือนแบบผมผมผมเข้าใจลุงผม
อันนี้ต้องมีหลักฐานอะไรไหมต้องมีหลักฐานอะไรไหมต้องมีหลักฐานอะไรไหมอันนี้ถามก่อนถามก่อนถามก่อน
หลักฐานเหรอลุงถ้าถามว่าหลักฐานมัน มันพอมีคนยืนยันได้ไหม
มีมีแก๊งผมไงทุกคนเลยครับทุกคนในแก๊งเลยยืนยันให้ผมได้หมดทุกคนเลย
หลักฐานเป็นตัวบุคคลมันมันมันใช้เป็นหลักฐานไม่ได้ครับลุงเป็นตัวบุคคลนะนะ
อ้าวแล้วต้องหลักฐานแบบไหนอ่ะ
ต้องเป็น
ถ้าถ้าแบบเป็นรูปอย่างเงี้ยลุง
ตอนนี้ต้องเป็นรูปภาพ
โอ้ลุงไม่มีใครไปถ่ายทันครับ อันนี้ถ้าถ้าพึ่งทีซีไม่ได้พวกผมก็ต้องพึ่งกันเองแล้วถ้าอย่างนั้นนะ
ก็ทางทางทีซีรับเรื่องครับลุงแต่แต่เรื่องที่ว่าจะตั้งค่าหัวเนี่ยผมผมตั้งให้ได้ครับลุงแต่ผมก็ต้องเรียกประชาชนมาถามก่อนว่าไอ้เรื่องที่เกิดที่ว่าทำให้ทางเดมอนเฮดกับ JAK ตีกันเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
เกิดสาเหตุนี้อยู่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าผมผมเข้าใจครับลุงแต่เมื่อวานเนี่ยที่เซิร์ชเล่าอ่ะกับเดมอนเฮดเล่าเนี่ยคือทางเหมือนทางแก๊งอาจจะเข้าไปแทรกแซงประชาชนก่อนก็คือผมผมไม่รู้ว่าวันเนี้ยเขาเล่าให้ให้ลุงฟังว่ายังไงแต่เมื่อวานเนี้ยที่ผมได้ยินอ่ะคือแก๊งเข้าไปแทรกแซงก่อนครับ
อืม
แต่แต่ถ้าประชาชนเหมือนว่าสองคนนั้นเขาทำให้แก๊งเสียหายจริงพวกผมตั้งให้ได้ครับลุง
เสียหายครับเสียหาย
ก็งั้นเดี๋ยวขอขอชื่อครับลุงก็เดี๋ยว
จะรอเดี๋ยวรอคนมา
ชื่อมาได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยแป๊บไปไหนเนี่ย
ทีซีอยู่ทีซีทีซีใหม่
เฮ้ยไอ้แป๊บไปไหนเนี่ยกูให้มึงไปหาชื่อมาเนี่ยสรุปยังไงน่ะ
ไม่มีใครรู้ชื่อครับลุง
ไม่มีเลยเหรอ
อยู่ปะวะหน้าหน้าบ้าน JAK อ่ะ
ไอ้เหี้ยตามกูเข่าบ้าน
ผมเองพี่ผมเองผมโดนไล่ผมโดนไล่
เฮียไม่พูดละ
ไล่อยู่เขาว่า
ไม่ก็พูดไปแล้วพี่ก็พูดไปแล้วผมอยู่เหินโอเวอร์ตอนเนี้ยกำลังไปเหินโอเวอร์
อ๋อไม่ใช่
พี่งงไงพี่นึกว่าแก๊งอื่น
ซ่อมอ่ะตรงไหนซื้อกล่องซ่อมได้บ้างวะ
พวกมันค่ายทหารเต็มเลยนะออกไปทางสะพานเหล็กนะ
เฮ้ยแล้วไอ้ที่ตีกับไดมอนด์เฮดเนี่ยมันมันอะไรกันวะเนี่ยมีใครรู้ปะ
อะไรผมเล่าให้ฟังแต่ผมเล่าให้ฟังอยากรู้อะ
ถ้าถ้าเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงกูไม่เอาแล้วนะกูไม่อยู่แล้วนะแก๊งอะก็ยุบยุบไปเลย เพราะกูมาล่าค่าหัวเลยล่าไม่ได้เนี่ยเขาต้องการหลักฐานเนี่ย
ลุงไปฟังมาจากไหนประเทศมาเหรอพี่แกที่หายไปอ่ะ
ไม่ได้ฟังเนี่ยกูนั่งคุยกับทีซีอยู่เนี่ย ไก่แป๊บบอกกูเนี่ย
ผมพูดให้ฟัง
เอ้ยอยู่ไหนเนี่ยร่อนร่อนอยู่ไหน
เหินโอเวอร์อีกทีหนึ่งพี่จะโดนโดนไล่อีกรอบหนึ่งละเมื่อกี้หลุดไปละโดนไล่อีกรอบหนึ่งหน้าเหินโอเวอร์ไปหน้าสาราแดง
พี่อยู่ตรงเหินเขียวกำลังไปเหินยาว
ไปเอ่อจะไปงัดบ้านร้านเกม
ได้ได้ได้ เฮ้ยทำไมวองเงียบหมดวะเหรอเหรอเหรอ
พี่อยู่พี่อยู่
เรื่องเหี้ยอะไรกันไม่รู้แม่งไร้สาระจัดๆเลยไอ้เหี้ยก็ปัญญาอ่อนเลย ควรจะตีกันที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ไอ้เหี้ย เหี้ยเลอะเทอะมากเลยอะ